แล้ว
ดีใจหลายๆมื้อนี้ได้มาเห็นลุงพลตัวเป็นๆเลย จ้าขอบคุณมาก
เดี๋ยวมันสีสวยครับ สีเหลืองทอง
เนาะจับกลับเลยนะ
เออ
น่าจะไม่
GPS กลับเราก็รู้แล้วว่ามันกี่โล
น่าจะไม่เกิน100โล ป่าหลวง ฮะ
อีก12 นาทีก็ฮอดกกอกกก
นั่นเร็ว วันนี้เราจะไปทานข้าวเที่ยงที่บ้านลุงพลกันนะคะ เราเดินทางมาจากอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ จะไป ทานอาหารกลางวันที่บ้านลุงพลบ้านกกอกอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้ว ยังไม่ถึงเลย
12 นาทีก็ฮอด
ก็พอดีแวะทำธุระด้วยนะคะ แวะทำธุระหลายที่เลย
กาแฟสดบ้าน
ตอนนี้เราก็ได้ยึดถนนเส้นนี้แล้วนะคะ
ถนนหมายเลข2287
เราก็ยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ทานอาหารกลางวันที่บ้านลุงพล ไป ดื่มกาแฟสดนะคะ ที่บ้านกกอกว่ามันจะแซ่บนัวขนาดไหน แม่นบ่ล่ะมันสินัวบ่ล่ะบ่แม่นตำบักหุ่ง โชเฟอร์ขับเร็วมากเลยนะคะ ไม่มีใครแซงได้เลย โชเฟอร์ส่งเสียงหน่อย อิ๊ว
ยูฮู ยูฮู โอเค
บ่มีไผมานำเฮาเลย
สวยงามนะ
ไปซื้อไป ไปเบิ่งเสื้อผ้าบ้านก็
เออ ใช่ใช่ไปไปไป เออเขาไม่ได้เป็นฝ่ายใดดิ
หานี่เขา
เขาเป็นตัวละครเด่นนั่น เขาก็เป็นตัวละครเหมือนกัน เป็นตัวละครลับเขา ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงบ้านลุงพลแล้วนะคะทุกคน ดี พญานาค ตอนนี้อยู่ที่หน้าบ้านลุงพลนะคะ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่สร้างพญานาค
สวย นี่มันขาด
ถ่ายรูปกับ
ทำอะไรกันเนาะตรงนั้นน่ะ
ตากแดดครับพี่น้อง ผมไม่ได้แต่งตัวครับ เบิ้งเอารถครับพี่น้อง
ลุงพลเห็นอยู่บ่จ้ะ
อยู่ในบ้าน
ลุงพลอยู่ในบ้าน อันนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านลุงพลนะคะ วันนี้ลุงพลกำลังเตรียมตัวจะไปเดินแบบที่มุกดาหารนะคะ เป็นงานกาชาดมุกดาหารนะคะ เรามาวันนี้ก็ลุงพลอยู่บ้านพอดีนะคะ เมื่อสักครู่ลุงพลก็ได้ออกมา แล้ว แต่ว่ายังไม่ทันได้ถ่ายรูป ตอนนี้เข้าบ้านไปอีกแล้ว นะคะ เดี๋ยวสักครู่ลุงพลก็คงจะออกมาแต่งหน้านะคะ แต่งตัวเพื่อที่จะไปเดินแบบที่งานกาชาดที่มุกดาหารนะคะ
ค่ะและวันนี้เราก็ไม่พลาดที่จะได้ถ่ายรูปคู่กับลุงพลคนหล่อนะคะ แต่ก็ไม่ได้รบกวนเวลามากนะคะ เพราะว่าลุงพลก็มีภารกิจที่ต้องไปทำ
Okay.
ดีใจหลายๆมื้อนี้ได้มาเห็นลุงพลตัวเป็นๆเลย จ้าขอบคุณมากค่ะ ก็มีซุ้มนะคะ แต่ว่าไม่ได้เปิดขาย อู้ข้างในมีอีก ข้างในก็มีเป็นซุ้มเป็นซุ้มอยู่เยอะแยะเลย แต่ว่า ไม่มีอะไร จะเป็นที่พักของ ชาว YouTube นะคะ นี่เป็นบรรยากาศ ที่บ้านลุงพลนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปไหนคะ ตอนนี้เรากำลังเข้าซอยมาจะไปที่บ้านแม่น้องชมพู่นะคะ ไปบ้านแม่ชมพู่กัน เมื่อสักครู่ไปบ้านลุงพลมาแล้ว
นักข่าว
อันนี้เป็นรถจักรยานของน้องชมพู่
คันนี้แหละ
ใช่ไหม ที่นี่ก็ มีคนคือกัน
อันนี้ผมค่ะ ใช่ปลาส้มหรือเปล่า
อะลองช่อง
คนเย็บตะตั้ง
<laughs>
ช้อปปิ้งครับ มีสายสะพาย อันนี้ก็มีสายสะพาย
ไม่เอาเหรอน่ะ